ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ทั้งหมดมีอยู่หกราศีที่จะมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งหมดมีอยู่หกราศี เราก็จะได้มาชี้แจงให้ท่านได้รับรู้กันว่าภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ทั้งหมดหกราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างจะมีโชคมีลาภจะทำอะไรจะมีความสำเร็จ หรือว่าท่านจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ทั้งหมดหกราศีเราจะได้เอ่ยอ้างให้ท่านได้รับฟังกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เรามาเริ่มกันที่ราศีที่หกนั่นก็คือราศีเมษท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการผิดพลาด ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนตัวในเรื่องของการลงทุนก็ท่านต้องระมัดระวังไว้ ในช่วงของเดือนกันยายนตอนต้นๆนี้ชาวราศีเมษจะลงทุนอะไรให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการขาดทุนหรือว่าอาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการลงทุนนั้นบางทีบางครั้งจะยังไม่ค่อยพร้อมทำอะไรต้องระมัดระวังไว้แต่ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของต้นต้นเดือนเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆที่ทำการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบหกเป็นต้นไปชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆท่านจะทำอะไรในช่วงนั้นก็จะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนการงานก็จะดีทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้น จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีไม่ว่าจะ เป็นงานเล็กหรือว่าเป็นงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง การงานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ทำแล้วมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านจะมีความดีคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าท่านจะ ทำงานอะไรก็ให้ความคิดเห็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาได้สำหรับชาวราศีเมษ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาราศีที่ห้านั้นเราต้องยกให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน กันยายนนี้ในเรื่องของการงานเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนกันยานี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าจะ เป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาทำงานบางคนนั้นอาจได้เป็นผู้นำของชุมชนอาจจะเป็นคนที่มีคนยกย่องท่านอีกมากมายถือว่าดวงชะตาของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายเรียกว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกมากมายบางคนนั้นก็ที่ตกงานก็จะมีงานทำต่อไปในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่าน เนื่องด้วยท่านมีงานดีเงินทองก็จะมีผ่านเข้ามาอยู่เรื่อยๆถือว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีเมถุนก็จะยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกันยานี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเงินทองจะมีเข้ามาหาท่านการงานก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของคู่ครองคนรักคนใกล้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจาหรือว่าการใช้อารมณ์กับคนรักอย่าไปใช้อารมณ์ร้อนค่อยๆพูดค่อยๆจากันทำอะไรก็ปรึกษาหารือความรักของท่านก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคนที่ยังเป็นโสดจะเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนกันยายนตอนปลายปลาย สำหรับคนที่ยังเป็นโสดก็ให้เลือกเฟ้นดูให้ดีจะมีคนเข้ามาติดต่อท่านอีก มากมายบางคนก็มายื่นความรักให้ท่าน บางคนก็รักแท้บางคนก็รักไม่จริงไม่จังอะไรบางคนก็หวังเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวของเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ชาวราศีเมถุนต้องเลือกเฟ้นดูให้ดีเพราะอาจว่าบางทีบางครั้งเราเลือกไม่ดีก็จะเสียใจในภายหลัง ในเรื่องของความรักความใคร่แต่หากว่าท่านใดที่ยังอยากจะอยู่เป็นโสดก็จะมีโชคมีลาภต่อไปถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในเรื่องของความรักความใคร่ต้องระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือน กันยายนนี้ ต่อมาราศีมังกรก็อยู่อันดับที่สี่ของเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของการงานถือว่าดีในช่วงนี้ชาวราศีมังกร จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านหยิบจับอะไรทำอะไร จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านชาวราศีมังกรเรียกว่าดวงของท่าน ในเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำก็ถือว่าเป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นทำแล้วจะมีคนช่วยเหลือและมีคนให้กำลังใจ มีคนคอยสนับสนุนในเรื่องของการงานนั้นถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือท่านท่านจะได้ดิบได้ดีทำให้ครอบครัวท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปบางคนก็มีงานต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างจังหวัดเจ้าไปเย็นมาก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถือว่าการงานจะมีการเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ท่านก็ได้ค่า เหน็ดเหนื่อยนั้นคุ้มค่าในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร ในเรื่องของการงานการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนเงินทองนั้นมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เรื่อยๆชาวราศีมังกรอยากได้อะไรในช่วงของเดือนกันยาก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการความรักความใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจากันดีบางคนนั้นมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองความรักของท่านนั้นมีความสดใสนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่สามนั่นก็คือราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการเงินดีท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆเจ้าราศีตุลนั้นในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านท่านยิ่งทำ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าท่านยิ่งมีเงินมีทอง ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านชาวราศีตุลนั้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงของเดือนกันยายนนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่น หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ชาวราศีตุลนับตั้งแต่ในช่วงของ วันที่สิบสองของเดือนกันยายนนี้นั้นจะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีตุลซึ่งเป็นราศีของเราจึงทำให้ดวงชะตาของเรานั้นมีความสดใสทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็ถือว่าดีไม่ว่าท่านจะทำงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะค้าขายการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั้นถือว่าดวงดีในช่วงที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ มีความสำเร็จดังใจที่เรานึกและต้องการคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้ถือว่าพูดจาดีให้ความปรึกษาหารือกันได้ทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาอันดับที่สองของเดือนกันยายนนี้ต้องยกให้กับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีอย่างมากๆในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการงานก็จะหาคล่องเงินทองก็จะหาง่ายถือว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ถือว่าเจ้าที่เจ้าทางได้เปิดให้ชาวราศี ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นอย่างง่ายดายเงินทองนั้นจะหาง่ายๆชาวราศีสิงห์นั้นหยิบจับอะไรในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์นี้จะถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีความกระตือรือร้น เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานทำไปแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาเสริมอีกด้วยถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายคนรักคนใคร่ก็ถือว่าดีในช่วงนี้เอาอกเอาใจในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยถ้าหากว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็จะคลี่คลายหายไปบ้างในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นแข็งแกร่ง ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการออกกำลังจะอาการออกกำลังกายก็จะทำให้สุขภาพของท่านนั้นดีขึ้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยาถือว่าท่านจะไม่มีโชคเออท่านจะไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าโชคดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยา ต่อมาอันดับที่หนึ่งนั้นต้องยกให้ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ชาวราศีกรกฎนั้นจะทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องท่านสมัครงานอะไรก็จะได้ดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราชงานเอกชนหรือว่า งานบริษัทอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีเพื่อนมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงอีกมากมายช่วยกันประคับประคองเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำส่วนรวมก็จะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงเข้าร่วมทำให้ความคิดเห็นช่วยเหลือซึ่งกันและกันการงานของท่านที่ทำก็จะไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายนนี้การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการและจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าจะเป็นในด้านของบ้านใหม่รถใหม่หรือว่าโทรศัพท์ใหม่ บางคนก็ได้งานใหม่ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้การเงินดีการงานดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีกรกฎจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้ท่านฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี